ครอบครัวของทนายสมชายนีละไพจิตรซึ่งหายตัวไปปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้ว ได้จัดกิจกรรมรำลึกพร้อมกับเรียกร้องขอให้นำคนผิดมาลงโทษ ติดตามข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆในชีพจรข่าวค่ะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิญชวนประชาชนร่วมโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งปณิธานทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและสังคมผ่านเว็บไซต์ปณิธาน .com และ Facebook ปณิธาน ประเทศไทยและเบลารุสร่วมลงนามยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางทูตและราชการระหว่างกันพร้อมเร่งกระชับความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศให้มีความใกล้ชิดมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขมอบรางวัลอย. Quality Award ประจำปี 2558 ให้แก่สถานประกอบการที่โดดเด่นด้านกระบวนการผลิตและจริยธรรมจำนวน 49 รายทั่วประเทศพร้อมย้ำให้ผู้ประกอบการร่วมเสริมไอโอดีนในอาหารเพื่อการพัฒนาสมองของเด็กไทย หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์สร้างบ้านภายในงาน Home Builder Focus 2015 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชนในการสร้างสรรค์เทคโนโลยี กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศและสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยจะสัมมนาให้ความรู้กระบวนการป้องกันอาชญากรรมทางเศรษฐกิจในองค์กรซึ่งต้องประเมินความพร้อมของระบบอย่างรอบคอบมันอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยและใช้ซอฟต์แวร์ถูกลิขสิทธิ์เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับและลดความเสี่ยงในการเกิดอาชญากรรม พลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดอบรมกำลังพลเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเตรียมตั้งศูนย์ประสานงานกับสถานทูตทั้ง 10 ประเทศและออกแอปพลิเคชันแจ้งหมายจับคนร้ายข้ามชาติเป็นภาษาต่างๆของอาเซียน ภรรยาและครอบครัวทนายสมชายนีละไพจิตรจัดกิจกรรมรำลึก 11 ปีของการหายตัวของนายสมชายพร้อมเรียกร้องความยุติธรรมนำคนผิดดำเนินคดีตามกฎหมาย ตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลจับกุมนายชินกรสงสมพันธ์อายุ 51 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลในข้อหารีดเอาทรัพย์หลังก่อเหตุข่มขู่รีดเอาทรัพย์จากบริษัทและบุคคลรวมมูลค่า 46 ล้านบาทโดยจับกุมได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา